ครับ
ถึงงานวันนี้หน่อยเป็นไงกับงานจีน
ครับก็ งานวันนี้ Robins on Jeans ครับก็ปีนี้ 2016 นะครับก็จัดเป็นงานใหญ่มาก ๆ ที่รวมแบรนด์อีกหลากหลายแบรนด์ที่เป็นแบรนด์เกี่ยวกับกางเกงยีนหรือเสื้อยีนที่เป็นแฟชั่นยีนที่สำหรับคนที่ชอบที่เขาเรียกว่า Jeanista ครับมาดูงานนี้ก็จะให้ความรู้ด้วยว่ามีกางเกงยีนหลายแบบมีแบบ double ยีนแบบ athleisure มีหลายแบบครับมาเรียนรู้แล้วมาเลือกสไตล์ที่เข้ากับคุณ แล้วก็กลับไปใช้ยีนอย่างมีความสุขครับผม
ปกติเจเป็นคนชอบสไตล์การแต่งตัวแบบยีนส์อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
เป็นคนชอบใส่กางเกงยีนกับชอบเสื้อยีนอยู่แล้วครับ แต่คือเราจนถึงวันนี้เราไม่รู้ว่ามีหลากหลายแบบ มีหลากหลายวิธีการแต่งอย่างที่บอกครับ double ยีนกับ athleisure เราไม่รู้ว่าเอ้ยวิธีการ match เป็นยังไง แล้ววันนี้มาได้ความรู้เกี่ยวกับการ match หลาย ๆ แบบ ซึ่งก็รู้สึกว่าจะได้นำกลับไปใช้อย่างถูกต้อง บางทีเราก็อาจจะใส่ผิดบ้างก็วันนี้จะใส่ถูกต้องแล้วครับ
อ่ะเชิญชวนคนดีกว่าเนาะที่เป็นสาวกยีนเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
แฟนๆที่ชอบกางเกงยีนหรือว่ายีนทั้งหลาย Jeanista นะครับก็อย่าลืมมาเดินนะครับงาน Robins on Jeans 2016 นะครับที่วันนี้ที่ห้างซีคอนสแควร์นะครับก็มาดูเยอะๆนะครับมาดูแล้วก็มาหาความรู้ชวนเพื่อนๆมาชวนพ่อแม่พี่น้องมาครับรับรองว่าทุกคนต้องได้อะไรกลับบ้านแน่ๆครับผม
อ่ะ
ถามถึงกระแสละครเป็นไงคะ
ถึงกระแสเลยดีกว่า คนกรี๊ดกราด
ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ดีใจครับดีใจที่ทุกคนเหมือนชอบละครเราแล้วก็ดูแล้ว happy ดูแล้วสนุกอินกับตัวละครหลากหลายหลากหลายหลากหลายตัวเราก็ดีใจครับที่แบบชอบจริงๆไม่ใช่แค่เราชอบทุกคนเลยคนบอกน้ำชาพี่น้ำชาก็ชอบคิมก็ชอบอะไรอย่างงี้พี่ป๊อปก็ชอบเราก็ดีใจครับที่
เจมคิดไหมว่าคนจะกรี๊ดหมอวัดขนาดนี้อะไรขนาดนี้ค่ะ
เราไม่ได้คิดคือผมแค่คิดว่า อยากให้ดูแล้ว happy ครับแต่คือถ้าเกิดดูแล้ว feedback ดีอย่างนี้ผมก็ดีใจที่ทุกคนเขาชอบแล้วเขากรี๊ดในตัว character ครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าละครเรื่องนี้เป็นละครปัจจุบันเรื่องแรกของผมเอ้ยปัจจุบันเรื่องแรกของผมด้วย เราก็ดีใจที่ เขาเรียกว่า feedback ดีครับผม
เจมไปเรียนรู้ท่าทางการเป็นหมอนานขนาดไหน
หมอเหรอครับ จริง ๆ ประมาณเรียนรู้เรื่อยๆครับ แต่ที่หนักๆคือมีอยู่วันหนึ่งครับ ไปอยู่กับ หมอเขาชื่ออาจารย์โน่ครับเป็นพี่ชายของพี่วินคาวินกับพี่นาวินตาครับเขาเป็นอาจารย์หมอเลยแล้วเราก็ไปเรียนรู้กับพี่เขาครับ แล้วก็ได้ดูท่าทางแล้วหลังจากนั้นก็พี่แอนก็จะคอยมีหมออยู่หน้าเซตอยู่เรื่อยๆครับเวลาเราเล่นฉากที่เป็นเกี่ยวกับหมอหมอก็จะมีหมอมาคอยบอก ว่าทำอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
กับฉากเป็นถอดเสื้อล่ะ
คนก็จับตา
<laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกเอ้ยเป็นไม่ใช่เรื่องแรกสิ เป็นเรื่องที่สองที่ได้มีฉากแบบนี้ครับ ก็รู้สึก น่ารักดีครับผม <laughs> เราดูเองเราก็เขินๆครับ เขินก็เขินไหมก็ ยิ้มยิ้มมากกว่า ไม่ได้เขินเพราะเขินน่าจะเป็นตอนถ่ายมากกว่าแล้วตอนนี้แต่ที่เห็นว่า feedback ดีเราก็เลยก็คงต้องทำหุ่นให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ
แต่ว่าฉากพวกนี้มาเต็มเลยเจม
ไอ้นะครับ
ฉาก ถอดเสื้อมาเต็มมาแบบ
มาเต็ม
ก็มีบ้างครับด้วย character ของหมอวัดเป็นคนสบายๆเป็นคนที่แบบ ชีวิตแบบง่ายๆครับอยากทำอะไรก็ทำมันก็จะมีแบบมุมที่แกล้งนางเอกบ้างหรือมุมที่อยู่เกาะที่แบบเราเขาเรียกว่าเราแบบ ใช้ชีวิตง่ายๆครับผมแล้วเรื่องมันเป็นเรื่องของสามีภรรยาเขาอยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีอยู่แล้วครับเรื่องพวกนี้ครับแล้วพี่
เขินไหม
แล้ว
เล่นเขินกับคิมไหมคะเล่นกับคิม
เขินไหมเขินทุกคนมากทุกคนเลยครับไม่ใช่แค่คิมคนเดียวเขินทุกคนตอนเล่นนะครับแต่ตอนนี้ก็มันผ่านไปแล้วแล้วเห็นว่าออกมาโอเคแล้วคนชอบก็โอเคครับผมเราก็จะทำหุ่นให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับผม
มันยังจะมีฟินมีจิ้นกว่านี้อีกเยอะไหมคะเจมส์
โอ้มีครับมี
มีหนักกว่านี้อีก
หนักกว่านี้ครับมีหนักกว่านี้มีอะไรนะครับ มีหนักกว่านี้ครับมีหนักกว่านี้คือหมายความว่า storyline มันจะหนักขึ้นไปเรื่อยๆมันจะเริ่มมีเรื่องราวมากขึ้นแค่คืนนี้แหละครับก็น่ารักมากๆแล้วที่ผ่านมาก็จะเป็นระดับ1สมมติระดับ2วันนี้จะเป็นระดับ3แล้วประมาณนี้ครับผม
ไปไหนมาไหนมีคนแซวไหมว่าอุ้ยคุณหมอนมชมพูจังเลยอะไรอย่างงี้
มีคนเรียกว่ายังไงมั่ง
เพิ่งมีคนแซววันนี้ครับผม
ว่ายังไงบ้างไหม
ก็พี่ถามผม <laughs> ก็มีเมื่อกี้เขาบอกว่าชมพู
เออ
แต่ก็ มันเป็นธรรมชาตินะครับผมก็
อ๋อ
ขอขอบคุณทุกคนครับที่ชอบครับแต่ว่าก็อยากให้โฟกัสที่แบบ ที่ ความสนุกของละครด้วยซึ่งทุกคนโฟกัสอยู่แล้วแหละทุกคนสนุกสนานกับทั้งหมดอยู่แล้วโดยประกอบโดยรวมอยู่แล้วครับผม
พอคนมาเพ่งเล็งตรงนี้เรามีแอบเขินๆตัวเองไหมว่าเอ้ยทำไมคนไปโฟกัสตรงนั้นจังเลยอะไรอย่างนี้
ดีใจมากกว่าครับดีใจขอบคุณทุกคนครับที่ไม่รังเกียจผมครับ <laughs> ที่ไม่รังเกียจเขาเรียกชมพูใช่ไหมครับไม่รังเกียจฮะขอบคุณที่ชื่นชอบไม่เขินครับเพราะว่าเขินมันผ่านมาแล้วแต่ดีใจมากกว่าครับผมแล้วถ้าเกิดมีโอกาสงานหน้าที่แบบมันจำเป็นต้องโชว์หรือผู้จัดบอกให้โชว์ก็ค่อยว่ากันครับ
ตอนนี้ก็เลยขึ้นแท่นเป็น
ติดต่อมาพร้อมถ่ายเลยไหมเจมส์
งานเซ็กซี่เหรอครับยังครับยังเด็กอยู่ครับ
หนุ่มฮอตไปเลยตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ยตอนนี้ก็เราดีใจที่ละครเราฮอตแล้วก็คนก็ชื่นชอบแล้วก็ติดตามตัวเราไปด้วยครับก็เราก็ขอให้ก็จริงๆก็แค่ขอให้ดูละครแล้วก็มีความสุขต่อไปเรื่อยๆแล้วกันครับเราก็ดีใจที่ทุกคนชื่นชอบแล้วก็ติดตามเราอยู่แล้วละครับ
อย่างหลายคนจะมองว่าเจมส์อาจจะไม่ได้มีผลงานละครออกมาเยอะมากแต่ว่าออกมาทุกเรื่องก็แบบประสบความสำเร็จหมดเลยเงี้ยตรงเนี้ยค่ะ
โอ้ อันนี้ผมก็ดีใจครับก็ผมก็อยากจะทำให้เรื่องต่อไปมันสนุกเช่นกันครับคือเราก็อยากคือทุกเรื่องเราทำด้วยใจแล้วเราทุกอย่างเราทำด้วยใจเราก็อยากให้ทุกคนมีความสุขจริงๆด้วยครับผม
มันจะกดดันไหมคะ
ไม่กดดันนะเพราะว่าเราห้ามไปคิดถึงเรื่องตรงนั้นนะครับเราแค่คิดได้ว่าเราอยากให้คนดูมีความสุขคิดแค่นี้ก็พอแล้วครับแล้วก็หวังว่าเขาจะมีความสุขไม่ต้องไปคิดว่าจะดังกว่าไหมจะเรตติ้งเป็นยังไงกระแสเป็นยังไงไม่ต้องไปคิดถึงตรงนั้นนะครับเราแค่รู้ว่าเราต้องทำให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง
อย่างก่อนหน้านี้ที่มันก่อนหน้านี้ตอนที่เล่นเรื่องนี้อะค่ะที่มันมีกระแสข่าวว่าแบบเหมือนเจมมีปัญหาแบบว่าโดนผู้กำกับเคี่ยวเข็ญเรื่องนี้นู่นเล่น
เล่นไม่ค่อยได้อะไรอย่าง
อ๋อ
ไม่ค่อยได้รู้สึกว่าพอมันถึงตอนนี้รู้สึกว่ามันพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างกับการ
นี้
ที่จริง
ทำงานหรือการแสดงของเรายังไงบ้าง
ก็พิสูจน์ว่าเราก็คือตอนนั้นเราก็เหมือนเพิ่งถ่ายคิวแรกๆครับเราก็ต้องปรับตัวก็พิสูจน์ได้เห็นว่าความอดทนหรือว่าความตั้งใจที่เรามีครับเราก็ทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็งานก็น่าจะออกมาโอเคครับผมเราก็ทำให้ดีที่สุดแล้วก็ส่วนพิสูจน์อะไรกับคนดูไหมก็แค่ให้เขามีความสุขก็พอแล้วครับ
ค่ะรู้สึกว่าแบบผู้กำกับหรือแบบพี่แอนรู้สึกว่า
อ๋อไม่
ขอบคุณยังไงไหมที่แบบเขาเคี่ยวเข็ญเราขนาดนี้
อ๋ออยู่แล้วครับ ขอบคุณผมดีใจด้วยซ้ำไปครับที่ทุกคนเคี่ยวแล้วก็เหมือนแบบ คอยเขาเรียกว่า จำจีจำชัยผมตลอดเวลาขอบคุณพี่แอนกับพี่โอที่ เขาเรียกว่าเข็นผมแล้วก็ทำให้ผมออกมาดีขนาดนี้ครับขอบคุณครับ
เจมส์กับแฮชแท็กสามีแห่งชาติอีกคนหนึ่งเป็นไง
โอ้ยอันนั้นนะครับเขินครับเพราะว่าเรายังไม่แต่งงาน <laughs> ก็ ดีใจขอบคุณทุกสำหรับตำแหน่งนี้ครับผมเกิดมาไม่ค่อยได้มีตำแหน่งอะไรมากเท่าไหร่ครับก็ขอบคุณสำหรับตำแหน่งนี้ครับก็ ขอให้ ตำแหน่งนี้เป็นอย่างนี้ไปต่อไปเรื่อยๆจนละครจบแล้วกัน
มีไปไหนมาไหนเจอใครแปลกๆมาขอสมัครเป็นภรรยาอะไรอย่างนี้มีไหม
ยังไม่มีครับยังไม่มีครับยังไม่มีครับเพราะ ไม่มีครับก็ส่วนใหญ่คนจะเรียกว่าคุณหมอชอบบอกว่าให้รักษานู่นรักษานี่
อยากจะป่วยกันเป็นแถวเลย
ป่วยกันเป็นแถวเลยผมก็บอกว่าอย่างมุกเด็ดสุดคือ ป่วยเป็นโรคหัวใจรักษาให้หน่อย ผมก็บอกว่าผมเป็นหมอไตครับ
<laughs> เป็นโรคไตเนาะ
ต้องเป็นโรคไตครับถึงจะรักษาได้อยากกินเค็มครับผม
ค่ะตอนนี้มีละครถ่ายละครเรื่องอะไรยังไง
ตอนนี้ก็ถ่ายสายธารหัวใจกับอาคมครับปีนี้ก็2เรื่องก็ถ่าย สองเรื่องนี้อันเรื่องหนึ่งกับปิ่น PVC อีกเรื่องหนึ่งกับพี่เจษเมเกอร์ครับผม
ได้ข่าวว่าคิวจองโดนจองตัวยาวเหมือนกันเลยสำหรับเจมส์
ยาว
ก็เท่าที่รู้ของปีนี้ก็เต็มแล้วใช่ไหมครับปีหน้าก็เหมือนจะมีติดต่อเหมือนกันครับผมใช่สองเรื่องเช่นกันนะแต่ว่ายังไม่ทราบว่าเรื่องอะไรเท่านั้นเองครับใช่ครับแล้วก็มีหนังด้วย Micro Love ครับก็รอดูอีกสักพักหนึ่งครับผม
ตอนนี้เจมส์ไปถ่ายที่เกาหลียัง
ถ่ายจบเป็นได้ประมาณเดือน2เดือนแล้วครับผมอันนี้ก็เขาก็คงทำเรื่องตัดต่ออะไรก็ว่างไปอยู่ครับช่วงนี้ ก็ถ่ายละครอย่างเดียวแล้วก็เรียนด้วยครับ